5อาวุธที่โกงที่สุดใน Roblox อันดับที่ 5 Curse Duo Katana จากเกมกล่องผลไม้เกมพี่แล้วกล่องผลไม้เกม Blox Fruits ไงสัสเกม Blox Fruits เป็นเกมที่มีอาวุธเยอะมากๆผมทั้งปืน มีดดาบรวมถึงพลังของผลปีศาจมากมายผมซึ่งแน่นอนครับว่าอาวุธที่ใครหลายๆคนชื่นชอบเนี่ยก็มีหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็น Curse Duo Katana แน่นอนผมเป็นดาบที่โจมตีในระยะโคตรพ่อโคตรแม่ไกลผมแถม damage นี่คือสับทีตัวขาดครึ่งแน่นอนผมดาบนี้ถึงแม้จะเอายากไปหน่อยแต่ถือว่าเป็นดาบฟรีผมไม่ต้องเติมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับผมเป็นดาบฟรีที่ damage แรงโคตรๆแถมระยะไกลสัสๆครับผมดาบนี้สามารถ combo กับได้เกือบทุกอย่างเลยครับผม damage มันแรงมากผมและสามารถโจมตีได้โคตรไกลครับผมแต่ดาบนี้มีข้อเสียอย่างเดียวคือความยากในการเล็งครับผมมันจะเล็งคนอื่นยากนิดนึงแล้วมันตีโดนยากนิดนึงครับผมสำหรับคนที่ไม่แม่นเนี่ยก็อาจจะใช้ดาบนี้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ผมแต่เชื่อผมเถอะครับหากคุณแม่นแล้วเนี่ยดาบนี้มันจะโกงมากครับผม อันดับที่ 4 Concussion Rifle จากเกม Arsenal Arsenal มันเกม FPS ที่ดีมากครับผม มีระบบการยิงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับผม และดูสมจริงมากครับผม ถึงแม้บางอันมันจะดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ครับผม โดยปืนแต่ละปืนก็มีความสามารถที่แตกต่างกันผม มีทั้งส้นตีนและก็ OP ในเวลาเดียวกันครับผม ซึ่งปืนที่ผมว่ามองว่า OP ที่สุดเนี่ยคือปืน Concussion Rifle เนี่ยนะครับ เป็นปืนที่สามารถ bomb jump เราได้ผม bomb jump คืออะไรผม bomb jump คือการยิงระเบิดไปที่พื้นแล้วตัวเราจะกระเด้งขึ้นฟ้าผม ใช่ครับปืนนี้สามารถทำได้ผม และสามารถทำได้ดีมากๆด้วยผม และอย่างหนึ่งครับมี damage ที่ค่อนข้างที่จะแรงครับผม แล้วก็มีระยะการโจมตีที่โคตรกว้างครับผม คือง่ายคือแบบยิงได้กว้างมากๆผมหากใครหลบได้คือมึงพระเจ้าผม โดยปืนนี้เนี่ยจะมี damage 50ผมเอาง่ายคือยิง 2 ทีตายนั่นแหละ ข้อดีของปืนนี้ผมคือระยะการยิงที่กว้างและ damage ที่ค่อนข้างแรงครับผม ข้อเสียคือถ้ากระสุนหมดแล้วเนี่ยหรือยิงไม่โดนเนี่ยก็หาตัวชิปไม่เจอผม และปืนนี้เป็นปืนที่เล่นค่อนข้างยากสำหรับใครบางคนผม หากคุณเล่นปืนนี้ไม่เป็นเนี่ยโอ้โหกากเลยผมแบบปืนนี้แม่งไร้ค่าเลยนะผม ปืนนี้ขึ้นอยู่ความสามารถของคนด้วยผม หากคุณเล่นไม่เป็นเนี่ยปืนนี้จะกากระดับบิดาคุณเสียชีวิตเลยผม หากเล่นไปแล้วเนี่ยมันจะโกงแบบโคตรพ่อโคตรแม่ผมอารมณ์จะเหมือนกับไอ้ดาบ Curse Duo Katana อันดับที่แล้วอะคือต้องเล่นเป็นถึงจะเก่งครับผม อันดับที่ 3 Death Note จาก Item Asylum แน่นอนครับว่าเกม Item Asylum เป็นเกมที่โคตรจะปัญญาอ่อนครับผมหากใครตายเพราะอะไรเนี่ยแม่งไม่เคยหัวร้อนผมแม่งขำตลอดครับผมซึ่งอาวุธโกงๆเกมนี้ก็เยอะมากผมยกตัวอย่างเช่นต้นไม้ครับผม ฉันชอบต้นไม้ แต่อาวุธที่โกงที่สุดเนี่ยคือ Death Note ครับผมแน่นอนครับว่าทุกคนรู้จัก Death Note หากใครโดนเขียนชื่อเนี่ยมึงตาย100%ครับผมใช่ครับไอเกมส้นตีนนี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันผมหากคุณโดนเขียนชื่อใน Death Note เนี่ยตาย100%ครับผมไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หากคุณเจอ Death Note เขียนชื่อมึง อันดับที่ 2 Dark Matter Gun จาก Big Paintball อาวุธนี้กูไม่พูดเยอะมึงดูเอาเอง
No, stop!
ถ้ามึงจะโกงขนาดนี้นะ กูออกเซิร์ฟหนีคนหนึ่งอะ อันดับที่ 1 มีด หลายๆคนอาจคิดว่า เฮ้ย มีดศักดิ์สิทธิ์ของคาร่าหรือมีดอะไรมีดของพระเจ้าใช่ไหมไม่ มีดธรรมดาที่ไว้ใช้ปอกเปลือกผลไม้ ไม่เชื่อมึงดูดิ
No, stop! What are you doing?
ขนาดกูมีดาบโกงขนาดนี้นะ กูยังตายเพราะมีดธรรมดา ก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปอาวุธสุดโกงในเกม Roblox ผมหากใครมีอาวุธที่โกงกว่านี้ หรืออาวุธที่มันดูส้นตีนกว่านี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ผมหรือมีอาวุธอะไรที่มันดูส้นตีนคล้ายๆกับอะไรพวกเนี้ยหรืออาวุธที่มันดูแบบเทพเจ้าแบบให้บิดามาสู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ผมตอนนี้ผมไปละโชคดีผมบาย
คลิปนี้จบแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมพวกนายถึงอยากดูต่อล่ะ นายบอกว่าคลิปนี้จบแล้วนี่ ถ้าพวกนายอยากจะดูต่อนะ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ฉันพูดเฉยๆนั่นเอง พวกนายมั่นใจได้หรอว่าทางเดินที่พวกนายเลือกน่ะมันถูกแล้ว นายเลือกจะเดินไปทางนั้น นายเลือกถูกแล้วเหรอ เพราะว่าถ้านายเลือกผิดเนี่ย ทางนั้นจะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างของนาย หากนายเดินทางไปผิดเนี่ย ทางนั้นก็ยังนำพานายไปในสิ่งที่ผิด ถึงแม้ตัวนายเองในตอนแรกจะเป็นคนเลือกทางนั้น แต่ถ้าหลังจากนั้นทางนั้นจะเป็นคนเลือกนายเอง คิดตัดสินใจดีๆก่อนที่จะทำนะ โอเค ฉันมีอะไรจะพูดแค่นี้แหละ